ครับคลิปนี้สำหรับคนที่ มักกินผักบุ้งนะครับเนาะผักบุ้งหรือผัก น้ำทั่วไปเนี่ยแหละครับ ที่ เรากินกันอยู่ประจำนะครับ เคย เคยคิดอยู่บ่ครับว่า ผักที่เรากินมันสิมี ไข่ปลิงหรือว่ามี ตัวปลิงติดมานำอยู่บ่มื้อนี้ก็เลย อยากพา มาเบิ่ง ว่าไข่ปลิงมันเป็นแบบใดเนาะครับเนาะ มันสิแม่นแบบที่เราเห็น ที่มันติดอยู่นำ ต้นผักนำหญ้าอยู่ในน้ำที่มันเป็น วุ้นๆใสๆลื่นๆนั้นมันสิแม่นแบบนั้นอยู่บ่ มื้อนี้สิมาเบิ่งกันครับ นี่ครับ นี่คือไข่ปลิงที่คือไข่ปลิงแท้ๆเลยครับนี่ ไข่ปลิงสิเป็นแบบนี้ครับ ไอ้ที่ เราเห็นอยู่ในน้ำที่เป็น วุ้นใสๆหรือเป็นเมือกไอ้ลื่นๆอยู่ในน้ำเนี่ย มันบ่แม่นครับ ไข่ไข่ปลิงสิเป็นแบบนี้ ปลิงนี่คือเวลาไข่นี่ สิบ่ไข่อยู่ในน้ำครับ สิขึ้นมาไข่อยู่บนบก ไข่ ใส่ไว้ในพวก เศษหญ้าเศษ ใบไม้ครับที่มันเป็น บกทับถมกันอยู่ใน บกนะครับ เวลา ลูก ที่มันออกมาจากไข่แล้วมัน จังสิลงไปอยู่น้ำครับแต่ว่าตอนไข่เนี่ยสิ ขึ้นมาไข่อยู่บนบกครับ ผสมพันธุ์กันก็สิ ผสมพันธุ์กันอยู่ บนบกครับ มัน ก็จะมีหูอยู่ตรงนี้ตรง หูตัวนี้เป็นตรงนี้ครับ จะเป็นตรงที่ ลูกปลิงมันออกมาครับเวลามันเป็นตัว แล้ว ช่วงที่ เป็นไข่ทีแรกมันยังสิบ่มีตัวมันจะเป็นแค่น้ำ เป็นน้ำ แดงๆคล้ายๆกับน้ำเลือดนี่แหละครับ ก็จะเป็นก้อน เป็นก้อนกลมๆลีๆอันนี้ นี่ครับตัวนี้อันนี้คือ เป็น ตัวอย่างตัวอย่างเปรียบเทียบครับ เปรียบเทียบจัง มันจังเห็นภาพจังเห็นภาพชัดนะครับเนาะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละตอนที่มันออกมาทีแรก แล้วมันก็สิใช้ ใช้น้ำลาย ใช้น้ำลายเนี่ย มา แปะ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 ไว้รอบรอบก้อนไข่นะครับ ใส่น้ำลายของของปลิงนั่นแหละใส่น้ำลายของ ตัวแม่มันนั่นแหละ แล้วมันก็จะเป็น แบบนี้พอมันเอา ใส่น้ำลาย ใส่หุ้มไว้แล้วครับหุ้มไข่ไว้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ แต่ตอนแรกที่ออกมามันสิบ่เป็นสีแบบนี้ครับ สีมันจะเป็นสีสีแบบ เหลืองๆอ่อนๆแต่ว่านี่มัน ตอนนี้มันเป็น ไข่มาที่ ลูกมันออกมาแล้ว มันออกมาแต่เทิงแล้วครับ มันก็เลยเป็นสีดำแบบนี้ ก็ ไข่ ไข่หนึ่งฟองน่าจะน่าจะเรียกเป็นฟองเนาะครับมันเรียกเป็น แบบใดก็บ่จักนะครับเนาะ ก็สิมีลูกปลิงอยู่ข้างในประมาณ แปด แปดถึงสิบตัวประมาณนี้นะหรือ หรืออาจสิมากกว่า สิบตัวก็ได้แล้วแต่ขนาดของไข่นะครับเนาะ ว่าไข่ หน่วยใหญ่หน่วยน้อยเนาะ อันนี้ไข่มัน อันนี้มันน้อยครับอันนี้ที่จริงมันสิมี ใหญ่กว่านี้ก็มีครับ อันนี้มันน้อยอยู่อันนี้ปลิงตัวน้อยครับอันนี้ ครับก็เป็น รูปร่างหน้าตาแบบนี้แหละครับไข่ปลิง คนที่ มักกินผัก ที่อยู่ในน้ำผักพวกผักบุ้งผักกระเฉด ทั่วไปนะครับเนาะ พวกจะพวกผักที่อยู่ในน้ำแหละครับก็สิได้ กินแบบ สบายใจนะครับเนาะ บ่ต้องกังวลว่าสิมี ไข่ปลิงติดมานำบ่ครับ เพราะว่า ผมคิดว่า มันน่าสิติดมาบ่ได้นะครับเพราะว่าไข่ปลิงมันบ่แม่นไข่ น้อยๆครับมันเป็นไข่ ก็ไข่ใหญ่พอสมควรครับ เราสามารถสิ มองเห็นได้ครับ แล้วอีกอย่างปลิงมันก็บ่ได้ไข่ อยู่ในน้ำครับ มันสิขึ้นมาไข่อยู่บนบกครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ก็ คันมีความคิดเห็นแบบใดก็ลอง ส่งความคิดเห็นเข้ามากันเบิ่งครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ ติดตาม ชมกันเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ